นะคะเลิกงามยามดี9โมง9นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ ISUZU ก้อยโปรแรงค่ะ วันนี้นัดนะคะ ส่งมอบรถให้กับพี่อำนวยศรีวิการนะคะ คุณพี่อำนวยแจ้งนิดนึงว่าคุณพี่ประกอบอาชีพอะไรคะ
เป็นรับจ้างทั่วไปอะครับ
ค่ะรับจ้างทั่วไปนะคะ
ครับ
จบจริงตามโปรที่คุยกันไหมพี่
จบจริงครับจริงครับ
ค่ะจบจริงตามโปรนะคะ แล้ว สัญญานานไหม
ไม่
ไม่นานนะคะ เจอหนูได้ยังไงบอกนิดนึง
เพื่อนแนะนำมาอีกทีครับ
ค่ะเพื่อนแนะนำมานะคะเพราะใช้ดีจึงบอกต่อนั่นเองนะคะฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจอยากจะได้รถก่อนปีใหม่นิดนึงค่ะ
ใช่ครับ มีอะไรติดต่อน้องได้เลยนะครับน้องก้อยดูแลดีมากครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปส่งมอบรถให้กับคุณพี่อำนวยก่อนนะคะสวัสดีค่ะ รถใหม่